Life goes up and down. Yo, I'm wishing you with the best. Life goes up and down. Yeah, that's the life I guess. Life goes up and down. Yo, nobody can show you the rest. Life goes up yeah and down. Real flow, motherfucker. Every day I bless. ชีวิตมันก็แบบนี้แหละเพื่อนมันมีทั้งขึ้นและลง มันมีรังเกียจเดียดฉันและก็มีทั้งชื่นและชม บางทีฝืนยิ้มไปตามระเบียบทั้งที่อกชื่นและตรม โบราณเขาเปรียบทะเลที่เงียบอย่าไว้ใจคลื่นและลม สมัยเป็นเด็กเราต่างเดียงสาทั้งโง่ทั้งทึ่มและงง กระเด็นไปซ้ายเอียงขวาแล้วก็มีทั้งปลื้มและปง เราอิสระเราไม่ใช่ทาสที่ต้องคอยขึ้นและตรง เราเสรีเราเขียนกวีเพื่อให้มันทึ่งและคม ผ่านทุกระทมเก็บแรงไว้เดินเพราะยังต้องไปอีกไกล ใจกลางของคำถามนั้นมันยังมีอีกใน
ไม่มีแร่เลยวะ
อยากได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กันในเกม RUST เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็คือเซิร์ฟคูณ2วันนี้เป็นวันแรกนะจะเป็นไงก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันดูแล้วไป
ตอนเนี้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ราคาบ้านมันใช่ไหม
มาแล้วจ้า โอ้ของเยอะอยู่อันนี้
แล้วมันก็จะติดป้อมปืนใส่
ระวังนะบ้านข้างๆมันจ้องอยู่นะ
ต้องจะเล่นคุณนะประวิตร
มันน่ะต้องระวังผมไอ้บ้านข้างๆน่ะ
ระวังนะ
อุ้ย มันมาแล้ว
<laughs> มันจ้องนะผมบอกแล้วมันจ้อง
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตอนนี้หนักจะตายอะ
มันก็อัพบ้านใหญ่เลย
ที่สูงอะ
แต่เราไม่ทันไง
อ่ะพี่ครับเลยแล้วก็
พี่เมธระวัง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่เมธก็
เข้าบ้านมาแล้วหากระสุนปืนอยู่จะยิง
ผมมีไร่แล้วครับในกล่อง
ยิงมัน
จะตายแล้ว
ไม่เห็นอะไรประวิตรอันนั้นอ่ะ
ใส่
ลงไปนัดหนึ่ง
พี่โตเข้าบ้านเลย
ไม่คนละตัวนี่
มันตายแล้ว ไม่ค่อยมีอะไร
โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องขึ้นในแค่นี้
รอตามก็ได้มั้ง
ได้
ปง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 
เฮ้ย
อะไรพี่
บ้านดีไคมันเข้าประตูด้านในได้แล้ว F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 
ไอ้ไข เฮ้ย
F หาไม้มาหาไม้มาหาไม้มาบ้านรีไคมันเข้าประตูได้แล้ว
ลองบ้านสูง
เฮ้ยผมต่อตัวก็ได้ให้ต่อตัวก็ได้
ใช่เหรอ
F มา ขึ้นไปก็ได้หรือยังไง
ปึ๊บ โอ้โหยังมีอีกประตูนึงพี่เฮ้ยแต่โอ้ยแต่แรกแต่มีแร่แต่มีแร่ มีแร่มีชุบ อ่ะ แค่นี้แหละพี่แร่มีชุบ
เพื่อนมันหรือเปล่าวะ
ถอยได้ไหมนี่
เต็มเรือถอย
มันจะดันมานะ
ถอยถอย
ถอยดิ โอ้ตายไหมอะ
ถอยแล้วนะวิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
ไม่ตายใช่ไหม
มันดันมาแล้ว
ที่มันต่ำหรือเปล่าแต่งเกิน
จับ
หมากแรกกับผมไหมเดี๋ยวผมวิ่งกลับเอาไปเก็บก่อน
ได้ เอาที่ทูสามมา โอเค
ไม่ช่วยคนนั้นอะ
หัวบ้านใหญ่
ปูนแดงพอละ ใส่
ไปซิงบ้านเขาต่อมา
กว่าจะทำอะไรเสร็จ จะบ่ายสองอย่างเงี้ย
แต่มันอยู่บนบ้านมันก็เห็นนะ
มันยังไม่ทำไอ้นั้นเลยหลังคาขึ้นมาส่องไงเลยมันเป็นบ้านตรงนั้นอยู่ อยากเห็นบ้านเต็มมันนะมันจะทำยังไงอ่ะ เอาทางขึ้นไหม
ปูนหมด
เอาทางขึ้นไม่ได้ทำให้
ปูนหมดพี่คนนึง แล้วปูนก็อยู่ชั้นบนเลย ที่ขนขึ้นไป
ซิงบ้านต่อเขาเอา
เจอคนข้างบ้าน
มีปืนไหม
ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่มี
ฝั่งนู้นหินเต็มเลยคุณโย
มีปูนอะ
นะ
ฝั่งนู้นนะ
ข้ามน้ำไปเหรอ
ใช่ ฟาร์มมาแล้วนะกลับบ้านกันเจอแล้ว
ล่วงสวย
ระวังเด้อ บางคนถามคนที่บ้านอ่ะบ้านว่า ปลอดภัยปะ
ยังไงบ้านเรา
เก็
มีคนไหม
ด้วยรูดด้วยรูดด้วยวันหลังก็เตี้ยยังวะขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหม
บนะ ลังกะเตีย
ขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหมเอฟ
<laughs>
มาทำ
ไอ้คนสร้างไง
ผมแค่เอาปูนขึ้นมา
โอ้เวลาไปแล้วไปขนแร่ใช่ไหมเอาเครื่องบินขนเอา ขึ้นประมาณทัก6ไปเลยไหมชั้นมันเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ช่วยทุบ
กบจุดด้อยให้มันต่ำอ่ะมันต่ำไปนะบ้านทีบ้านเวลามันมาเหล็กสู้เราแหงนหน้าสู้มันไม่ได้
เป็นเสียงดนตรีเฉย อ่ะ
ที่พื้นที่
ไม่ได้ทาง
บล็อกสี่เหลี่ยม
ประมาณตรงเนี้ย
สร้างไม่ได้ก็
โอ้ยแม่ง
บ้านอ่ะ
ผม เอามาเลยฮอ เหี้ยดีไหมวะเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะ อ่ะแล้วมันเดี๋ยวผมถอดไอ้นี่มัน
อ๋อไม่ ลืมไปไม่ได้เอามา
บนเสาเหรอ ถ่ายดีกว่า9 บ้านไหนขายปีนประมาณ ตีไม่น่าได้ไม่น่ามีคนขาย
ไม่มีใครขนไม้ข้างบ้าน เอฟอ่ะ
ไม่มี
เอฟ
ไหน
มันอยู่ใกล้บ้าน
ใช่ครับ
ฝั่งเขาใกล้อยู่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ใกล้แบบใกล้เลยก็อยู่ไกล มองไม่เห็นอะไรเลย
มีอยู่ไม่นู่นนู่นทางโน้นเห็นอยู่นะ แค่ขาวๆ
เออ
เนี่ยรู้เลยครับ ไม่ได้ แล้วก็ให้คนเอาฮอมารับ
ธนูยิงอยู่นะ ดู
เห็นได้ไงก่อนอ่ะ
มันไม่มีคนเงยหน้าขึ้นไปดูหรอกนะบนต้นไม้อ่ะไม่มีอะไร
ผมพิมพ์ไปในโน้ตแล้วครับ
โดนไปแล้วมั้งโดนแบนไปแล้วมั้ง
เซมปะ
ไม่มี
กระลาดสองอันไม่สนตา
ผิดข้ามแบนผิด
ไม่ได้มา
เด้อ <laughs>
ไปเอากระลาดข้างล่างมาเลย
ห้องแบตเราอยู่ตรงไหนดี
ไอ้แต่เลย ก็ชั้นเราเยอะอยู่แล้ว
ตรงนี้มันจะเป็นทางออกใช่ไหม
บนชั้นของได้ไหม
ตรงนี้มันจะเป็นออก
ใช่
ทำไมทางออกมี
ตรงนี้จะเป็นเตียงนอน
ทุกชั้นเลยเหรอ
ไอ้
สวย
มันต่ำตอนแรกทำต่ำมันก็เลยมันรื้อออกไม่ได้ก็เลยทับเป็นเพิ่มอีกชั้นนึงไปเลย
ตรงนี้ห้องนอนเราเอาเตียงมาใส่ไว้ในห้องนอนก็ได้มั้งเนาะ
มันต่ำอ่ะตอนแรกบ้านมันต่ำ
เอาไว้ข้างบน
ทำไมมันยิงแบบนี้วะ
ไอ้นี่ก็ได้นี่เอฟห้องนี้ก็ได้นี่ สแคปไม่มี
มันไม่มีของค้าไปดิพี่
ยังสแคปไม่มี
ไม่ไม่มีคอมได้ป้อมหนึ่งเอาไปติดไหนก่อนนะติดบนบ้านก่อนไหม
พี่ดาฟ้าดาฟ้าก่อนเลย
บ้าน
เออเดี๋ยวพี่ไปหามาให้อีกอันหนึ่ง พี่ใช้วิชา พังบังตา
เอฟจะติดยังไงวะไม่มี พกอะ โอ้ยเต็มหน้ากระดานเลยคันนี้
มันอะไรมันแจกของเหรอสักพักโดนแบนยิงทะลุพุ่มไปเมื่อวาน อ้อ แล้วถ้าบอกว่าเป็นทางโปรนี่ก็
เฮ้ยมาดูนี่เฮ้ย เม่น
โปรทั้งประเทศ
เนี่ย3 คน นี่หน้าบ้าน
โอ้
บ้านตัวหนึ่ง
ไฟ EP หมดไปไหนเนี่ย20
บ้านมันนี่
Daylight
มีตรงกำแพงไม้คนหนึ่ง
โอ้โหไม่โดน เกม
โอ้ยจริงมันไม่โดดว่ะ
เกมก็ไม่เข้าด้วย ไป
อืม
อ๋อ เอาไป50 40หลอดไป
พี่โยครับกระลาดได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับให้ผมหน่อยดิพี่
มา
เอาก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอที่บ้านอ่ะ
มีวันเดียวมีอันเดียวไม่พอ
มีอันเดียวมีอันเดียว
ไม่พอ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 ต้องการ
ต้องใช้ต้องใช้เท่าไหร่สอง
สองสามสี่ห้าหกอันพี่
มานี่ยามีนะในกล่องเนี่ยพี่กำลังคราฟให้อยู่40หลอด
วิศวะกำลังจะต่อท่อมาพี่
อย่า จัดที่ ระบบดูดต้องมาแล้ว
ทำเลยทำเลย
วิศวะกำลังทำให้พี่
อิสเวะ
<laughs> วิศวะกำลังทำให้
ฟาร์มกันยังไงนี่คนเยอะขนาดนี้
<laughs>
เราต้องฟาร์มแบบดิจิตอล
เทปะล่ะ
เออ
ดิจิตอล
เทปะล่ะ <laughs>
พี่โดนฟาร์มได้ไงวะแบบในเมืองอ่ะ
เทปะล่ะ
เก็บไว้สัก
ผมขอ
เพราะ
10,000 อะครับ
พวกผมแบกไว้อะพวกผมแบกไว้อยู่
ตอนนี้ฟาร์มได้อะถ้าหลัง1 ทุ่ม2 ทุ่มมันไม่ฟาร์มไม่ได้แล้วคนแน่น
ตอนนี้ก็แน่นนะ 500
โห นี่500 แล้ว
โอ้โห หนักอี phavit เมื่อเช้าบอกคุณ200กว่าใช่ไหม
อยู่ไหนอะ
500นะ
กำลังอาราธนานัง เออเออ ใครโดน
ผม ไม่สนใจครับ ตัดต่อไป
ตัดต่อ ตัดต่อไป มันวิ่งไล่แล้วนะ มันไล่ยิงแล้วนะ
อุ้ยมันไล่จริงๆว่ะสาหลบแล้วนี่
ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปเดี๋ยวผมขึ้นไปซิมให้
มันมาเอาไม้แล้ว
โอ้โหสี่ตัว ร่วงสองร่วงสอง
สวยเดี๋ยวผมไปเก็บ
ยังมีอีกตัวยังมีอีกตัว วางเตอร์
นี่เหรอมันเกินนี้เหรอ
ใช่ครับอีกตัวนึงอีกตัวนึงมีตัวนึง
ผมรอให้
โดนสองนัด มองไม่เห็นอ่ะมีต้นไม้บังอ่ะดิ อีกตัวนึงไปไหนอ่ะเอาเพื่อนฟื้นเหรอ
มันชุบเพื่อน
ล่วงล่วงล่วง
สวย
โอ้โหมันชุบกันเองหมดเลยนะ หมดแล้ว
พัง พุทธังบังตาธัมมังบังตา
หมดแล้ว
มาไปเอากระสุนมาใหม่ ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
จ้า
กระสุนอยู่ในโต๊ะกระสุนอยู่ในโต๊ะมิกพี่
กระสุนหาย
เอครับเอเอเอวิ่งครับเจอคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอมธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
มันจะล่วงว่ะ
ร่วง
เพียง
มันล่วงหนึ่งตัวนะ
โอ้ไปทางนี้คงจะรอดนะ
โดนไปสองนัดยังไม่ร่วงเว้ย
เอาเลยยิงไปเลยค่อยๆยิง ยิงไว้นะ
สามตัวไม่โหมันขยันชุบกันจริงๆเลย <laughs> เฮ้ยชุบยิงชุบชุบยิง สามตัวขยันชุบจริง
ต้องยิงหัวมัน
ช่างมันเถอะนี่ก็ใช้ได้หมดเออป้อมปืนไม่มี ป้อมปืน
มีแต่ปูเขาไม่มีมา
เอาเซมิไปใส่เลย
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
มันไม่มีอะไร ทนใจเย็นได้
ๆตัดต้นไม้ตรงนี้ออกโล่งเลย
phavit ไปยัง
ครับ
เปิดช็อปหน่อยครับที่บ้าน
พี่ครับอันนี้เนี่ยที่ขุด3อ่ะ
ครับไปแล้วเนี่ยรอไปรับอย่างเดียวเนี่ย
โอเคฮะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เข้ารอบนี้ก็มี
พี่ไม่ใส่ชุดอะไรเลย
บ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ตรง คิว22นำ2พี่ไม่ใส่ชุดอะไรเลยนี่
มีวินวอล์กแล้วพี่จะไปส่งเองก่อนไงแล้วก็เอาของมาแล้วพี่จะไปกินข้าว
อ๋อ
ขุดปะล่ะ
เดี๋ยวส่งไปก่อนเดี๋ยวมีคนเยียบของให้
มีพี่มีที่คุยอยู่กับพี่แล้วใช่ไหม
มีแล้ว
โอเค
บ้านพี่อยู่ตรงข้างบ้านยายแดง
ยายแดงที่หัวเตียวขาวพี่
ใช่ ยายแดงที่ซอยผมสั้น
คนเดียวกันเลยจำได้
ตัวขาวๆใช่ไหมพี่
ใช่ยายแดงตัวดำๆดิ
ที่ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่เขาขายไอ้นี่ขายขนมครก
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้สีดำสีเลย
ตัดมุกเลย
รถของเนี้ย
น้องอีกฝั่งหนึ่งพี่
อ่ะด่วนๆเลยมีอะไรบ้าง ต้องขนกี่คน
คนเดียวก็ได้มั้ง ผมอยู่นี่นะพี่กลับเลยนะ
เอาออกไปคุมหน้าบ้านให้พี่ก่อนนะ
ฮัลโหลครับพี่นกเล็ก
ครับน้องร
สวัสัดีครับพี่รีเวิร์ส
ก
สวัสดีครับ
เป็นรักได้เหรอครับน้องรัก
ไม่ได้เล่นเลยครับ
อ๋อ
ว่าไงรีเวิร์ส
สุดหล่อตัวตึง
สรุปเขาได้ไปต่อยกันวะ
<laughs>
ต่อยกันทำไม
ใครไปต่อยกันวะ
เขาได้ไปต่อยกันว่าไอ้ทริปที่ไปเจอกันอะ
ต่อยไอแหนมแม่งสวดไล่ผี
นี่
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
<laughs>
ที่สี่ที่ห้าที่สุดหาเลย
เอ้ยงานผม ยุ่งเลยไม่ว่างถ้าทริปไกลอะงานผมไม่ว่างเอ้ยไม่ว่าง
ถ้าทริป
แต่ถ้าใกล้ๆอะ
วิทย์ดู
ใกล้อ่ะ
ว่างเลย
ทริปใกล้
วิทย์ดูอยู่ปะ
ว่างเลย
วิทย์ดูอยู่ปะพี่ออกละ
ไปได้เลยถ้าใกล้ๆอะ
ดูอยู่ฮะดูอยู่
เดี๋ยวกลับมา
พี่ยังไม่เคยเจอรีเวิร์สเลยนี่ว่า
โอ้มัน
เดี๋ยวรอบหน้านะเดี๋ยว
เอฟมากดได้ดิเอฟ
สภาพ
นะ เดือนกุมภาเด้อมาบุรีรัมย์
ตัว มากดได้เอฟ
โอ้
ตัวเต็มตัวเลยเนี่ยถ้ามากด
อะไร นี่ก็นั่งกับพี่ดีมาอย่างเดียว
ปีนี้ผมไม่ว่างเลย
นั่งกับพี่ดีมา วิทย์ใครอีกที
ไม่เอานั่งมันทรมาน
ไม่งเลยวิทย์เก็บศพจะเข้าบ้านไปเลยวิทย์ ตั้งกระแพงตั้งกระแพงก่อน พอเสียก็เสียไปแต่ของแร่เยอะ ตั้งกระแพงแล้วเก็บศพเข้าบ้านไปเลย วิทย์มาแล้ว
ทันไหมนะ
วิทย์เฉลี่ยมานะ
กำลังคิดอยู่ทำไงดี
ก็เก็บแล้ววิ่งเข้าบ้านไปไงตรงนั้นมันตกใกล้ๆบ้านเนี่ย เออสวย เข้าบ้านเลยใช่ไหมพี่ได้ยินน่ะ
ยังไม่ได้เอาของเข้าเลย
เออ ไม่เป็นไรไปวิ่งฟาร์มใหม่ เอเคมา
กลาพี่เจฟ
ต้องสองตัว
มกราพัทยา
ไม่ได้
กุมภาพี่ขอแบบไม่ใช่วันธรรมดาล้วนนะพี่ขอแบบชนวันหยุดสักวัน
เสียดายว่ะ พี่ไปกินข้าวกันพี่อดหัด
สงสัยต้องให้รีเวิร์สเข้าไปช่วยป่ะครับนี่
เออพี่ไปขนของกับวิทย์อ่ะแม่งโดนเอเคสอยสองตัวเลย ยิงพี่ขนหลุดเลยอ่ะ
นี่มัน ประวิตรทรมานวะ
<laughs>
ฮะ
เอาพี่ไปหลอกเอาหลอกพี่ไปฆ่า
เฮ้ย ล่าสุดเข็ดเลยแม่งนั่งโคตรไกล ทรมานทาง งานยุ่งนี่แหละก็เลยไม่ได้ไป แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่มาแถวบางแสนพัทยานี่ก็คือว่างเลยนะ
ผมขังมันไว้ในบ้านคนหนึ่ง โหตั้ง4ตัว
เสียงเอฟเดินมาปะเนี่ย
ไม่ผมอยู่บนต้นไม้
หลอนแล้ว
บนต้นไม้รอแรกเกิด
มันเลยบ้านฟาร์มหมดแล้ว ไอ้สี่คนนี้
บ้านฟาร์มแล้วเหรอ
เลยยันบิวแล้ว
ยังไม่มืดดีเลย
มึงใครนี่หน้าบ้านนี่ กูนะมึงกูนะมึงเซ็กกูนะมึงโป๊มึงเซ็กกูนะ
Не лутай, не убивай, пожалуйста.
เซ็กกูแน่
Я очень добрый. Он на тебя смотрит.
ใคร ในใคร
Брат, не убивай, пожалуйста. Не убивай, пожалуйста.
โดนยิงเสร็จก็บอกลืมไปมันมีปืน
มันพี่ก็กดกระโดดก่อนเลยอ่ะ
กระโดดพี่มันฉกผมค้ากอากาศเลยเมื่อกี้ โคตรซวยอ่ะจะถึงอยู่แล้ว กูลืมไปมันมีปืน เคยดูเรื่องนี้ปะ ไอพี่ใครอยู่บ้านวางเตียงให้ได้หน่อยสักคนได้ไหมใครว่าง
ดีเครื่องก่อนนะ
ได้ไม่มีเตียงที่บ้าน
เอฟไป
นี่ผมเล่นได้ประมาณ4 โมงอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ค่อยอยากเล่นเย็นๆเลย คนมันเยอะ
เย็นๆคนมันเยอะใช่ไหม
โอเคครับทุกคนนี่คือวันแรกของการเล่นเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้าง ที่จะเล่นยากเลยเพราะคนเยอะมากคนประมาณ500คนแล้วที่ผมเล่นแบบท้ายๆแล้วนะ ก็คือเล่นยากนิดนึงแล้วก็ฝากติดตามชมวันที่2ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เพื่อประมาณนี้ Have a good day ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
Life goes up and down. Yo, I'm wishing you with the best. Life goes up and down. Yeah, that's the life I guess. Life goes up and down. Yo, nobody can show you the rest. Life goes up, yeah, and Real flow motherfucker every day I bless ชีวิตมันก็แบบนี้แหละเพื่อนมันมีทั้งขึ้นและลง มันมีรังเกียจเดียดฉันและก็มีทั้งชื่นและชม บางทีฝืนยิ้มไปตามระเบียบทั้งที่อกชื่นและตรม โบราณเขาเปรียบทะเลที่เงียบอย่าไว้ใจคลื่นและลม สมัยเป็นเด็กเราต่างเดียงสาทั้งโง่ทั้งทึมและงง กระเด็นไปซ้ายเอียงขวาแล้วก็มีทั้งปลื้มและปง เราอิสระเราไม่ใช่ทาสที่ต้องคอยขึ้นและตรง เราเสรีเราเขียนกวีเพื่อให้มันทึ่งและคม ผ่านทุกระทมเก็บแรงไว้เดินเพราะยังต้องไปอีกไกล ใจกลางของคำถามนั้นมันยังมีอีกใน